ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอน มันฝึกไว้อย่าขาด
วันนี้จะเป็นตัวแทนถือพานนะคะ ตัวแทนถือพาน
โตมาจะได้เป็นคน
วันนี้คุณครูทุกคนรับเด็กๆเป็นลูกศิษย์แล้วนะคะ ฉะนั้นทุกคนต้องเป็นเด็กดี นะคะ รับไปแล้วนะคะ คุณครูรับไปแล้วนิทา
มีคนตั้งเยอะ
น
อยู่รวมกันตั้งแยะ เราก็ต้องเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวม
วันนี้จะเป็นตัวแทนเราจะมอบกรวยดอกไม้ให้คุณครู
เราก็ต้อง อะไร
ว่าครูเป็นลูกศิษย์ของคุณครูวันนี้แล้ว
ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอนมันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี ก็มีคนตั้งเยอะ อยู่รวมกันตั้งแยะ เราก็ต้องเผื่อแผ่ ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวมเราก็ต้องใส่ใจ ไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อนให้มีจิตสาธารณะ
วันนี้วันครู คุณครูขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะตั้งใจเรียนหนังสือ
มันฝึกไว้อย่าขาด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พนมมือด้วยค่ะพนมมือด้วย
สาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จด